น้ำลง เอ้ยเรือติดจมน้ำแล้วโอ้โหลึกลึกเลย ลึกเลย เก็บใบเรือ เราโดนคลื่นซัดแล้วทุกคน เราติดอยู่ตรงโขดหิน ใต้น้ำลึก Redfilling เอาละฮะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Trailmaker High Seas นะครับผมก็สำหรับ part นี้นะฮะเราก็ได้อยู่กันที่เกาะไวกิ้งแล้วนะฮะนี่เราจะมาสำรวจกันก่อนนะว่าเรามีอะไรที่ต้องแบบเก็บกู้หรือเปล่านะฮะผมว่า map นี้มันไม่ค่อยแบบว่าเหมือนกับ map ที่แล้วสักเท่าไหร่นะฮะ map ที่แล้วแบบเราจะจริงจังในการเก็บกู้ซากแร่มากเลย เกือบตกน้ำ <laughs> นะเราจะบินไปดูไอ้ปากปีศาจที่เราล่องเรือไปจมกันแล้วนะฮะนี่ไงแล้วทุกคนดูนะโห มันเป็นปาก monster จริงๆนะทุกคนดูดิโอ้โหโคตรจะน่ากลัวน่ากลัวจัดเลยแล้วเนี่ยแล้วนี่เราจะบินไปไหนเราจะกลับไปยังไงดีวะโอ้ยตรงข้างหน้ามันคืออะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยเราเจอเกาะใหม่แล้วทุกคนโอ้โหนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะโอ้ดูเหมือนจะเป็นท่าเรือนะฮะ เฮ้ยมันเป็นโรงงานอะไรวะเนี่ยลงไปจอดขึ้นงัดขึ้น งัดขึ้นก่อนนะฮะ ตรงนี้เป็นโซนเกาะภูเขาไฟนั่นเองครับผมขึ้นไปข้างบนดิเฮ้ยเครื่องร่อนเราแบบสร้างง่ายแล้วก็แบบบินได้ดีด้วยนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นปล่องภูเขาไฟนะฮะทุกคนฮะเฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยความลืมดูเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนเห็นเหมือนกันหรือเปล่ามันเป็นแท่งสี่เหลี่ยมอ่ะเราอยากรู้อยากเห็นนะฮะเราต้องไปดูซะแล้วสินะ เฮ้ยมันเป็นหนังสือว่ะ หนังสือเอื้อตกขาหักตายแต่น่าจะยังเอาไม่ได้นะฮะหนังสือ ขึ้นขึ้นขึ้น ชนแตก เฮ้ยตรงนั้นก็มีหนังสือนี่หว่าดูเหมือนตรงนี้จะให้เราอ้อไปแล้วไปแล้วเครื่องร่อนเราไปแล้ว บินขึ้นไปบินขึ้นไปไปที่อื่นกันต่อครับผมวันนี้โอ้โห ที่ไหนอีกวะนั่นน่ะ ผมว่ามีแค่เครื่องร่อนนี้ก็สบายนะดีฮะผมว่านะ โอ้โหดูเหมือนแมปนี้จะมีอะไรให้เราสำรวจอีกเยอะเลยนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ my god นี่มันโขดหินปีศาจหรือไงวะ ผมมองไม่เห็นอะไรแล้วนะข้างหน้านั่นดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้สังเกตคลื่นนะคลื่นโคตรใหญ่เลย ใหญ่จัดโอ้โห คลื่นใหญ่มากอะทุกคน น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงนะ ตกลงไปอู้เดิมอีกแล้ว โอ้ตอนนั้นมีปลาวาฬด้วยทุกคนเห็นไหม นั่นน่ะเห็นปลาวาฬเลยตัวบะเอกเลย3ตัวนะ ตรงนี้ก็เป็นปากปีศาจแห่งท้องทะเลนะครับผม โอ้โหโคตรน่ากลัว น่ากลัวจัดๆ นี่ก็เป็นเกาะไวกิ้งนั่นเองนะฮะ เราไปยังไม่ทั่วเลยนะรู้สึกว่านะตรงนี้เลยตรงนี้ไม่รู้อันนี้เกาะเริ่มต้นของเรานะฮะ อันนี้เกาะไวกิ้งนะถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ดูเหมือนจะมีอะไรด้วยเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ อะไรแดงๆวะ อะไรวะ น้ำอยู่ไหม มันคืออะไร ทุกคน เราเจอจิกอะไรสักอย่าง ไมตี้มัสรูมนะฮะตรงนี้ โอในทะเลนะ นี่ว่า เฮ้ยมีโซนน้ำแข็งด้วยทุกคน ว้าว โอ้ตัวนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ โอ้ my god หลายโซนมาก เราเข้าไปในรูนี้ได้ไหม เฮ้ยไอ้แมนละคาที่ นะครับผม ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เฮ้ยแต่ตรงนี้วงแดงๆนี่คืออะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาที่ เก็บสมุดก่อนก็ได้ เฮ้ยเปิดเพลงทำไมล่ะเฮ้ย เฮ้ยมันลาวาลาวา เฮ้ยหยุดไม่ทันแล้ว โอเคไม่รอดครับผม เอาสมุดมาทิ้งลาวาเปล่าๆเลยเนี่ย รถเราตั้งแต่ part ที่แล้วเอ้ยตั้งแต่ โอ้ my god หรือว่าเราจะสร้างเจ็ตเก็บกู้ดี ลองเดินไปดิเอ้ยหนังสือเราเหยียบได้หนังสือมันกันลาวาว่ะ ไปถึงบอกว่า ถึงบอกว่าจะถึงบอกว่า ถึงอยู่ ถึงอยู่ซะที่ไหนต้องใช้ตัวช่วยเนี่ย ไม่รอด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  เอ้ยนี่ไงหนังสือมหาเวทนะครับผม Resist in water อะไรสักอย่าง แปลไม่ออกเหมือนกันนะฮะ แล้วนี่ก็คือ รถแห่งอนาคตนะฮะที่สามารถที่จะบินแล้วก็ วิ่งบนพื้นได้หรือเปล่าวะ โอเคฮะ พังแห้งเอ้ย ใช้งานไม่ได้เลยเนี่ย กด space bar เพื่อบินขึ้นกด shift เพื่อในตัดกด E เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อกด Ultimate ครับผมดูดมาได้แล้วไปเลย เอาล่ะหาที่ส่งก่อนเลย อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เอาละชะลอเลยชะลอเลย ถึงพื้นแล้ว ไปส่งเลยครับ โอ้ได้แต่เงินว่ะ อู้แต่ได้เยอะนะได้500เลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยฮะได้เงินเยอะอยู่ โอ้เป้าหมายเรามันแบบไม่ค่อยแบบตื่นเต้นเท่าไหร่นะฮะพอมันเป็นเงินอย่างเดียวเนี่ย ไม่ค่อยน่าท้าทายเท่าไหร่นะครับผม ขอเปลี่ยนเป็นเรือ ลำเดิมก่อน <laughs> เรือ ดูดิมันจะรับลมได้ดีขึ้นป่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อุ้ยมันก็รับลมได้ดีขึ้นนะ เราจะต้องเพิ่มเป็น4ใบเลยนะทุกคน นี่แล้วเราก็เปลี่ยนข้างบนให้เป็นใบเล็ก ลองดูดิ ลองเปลี่ยนข้างบนให้เป็นใบเล็กดิ4ใบนะแต่ว่าข้างบน เอาละฮะอัปเกรดใบเรือนะฮะโอ้โหเรือแทบจะจมน้ำเมื่อกี้ เฮ้ยผมว่าเรือมันเร็วขึ้นนะ เพิ่มใบเรือเป็น4ใบครับผม เฮ้ยค่อนข้างเร็วเลยนะ12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> โอ้ยโคตรเร็ว เร็วจัดจัด โอ้ยแต่มันจะคว่ำมาดิ ใช่ไหม เหมือนมันจะคว่ำเลยนะแบบคลื่นมันซัดแรงมากอ่ะ เรือไม่หันไปเลย คลื่นซัดอย่างเดียว ลมแม่งก็เปลี่ยนทิศบ่อยเหลือเกิน เออ เฮือ วูบวูบวูบ แทบจะจมน้ำอ่ะทุกคน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยิงปืนใหญ่ โอ้โห มันระเบิดข้างใต้น้ำเลยนั่นน่ะ ลมเปลี่ยนทิศลมเปลี่ยนทิศเราต้องหันไปเรือด้วยครับ นี่ เรือแบบช้าจัดอะถ้าใช้แรงลมอย่างเดียวนะฮะ ช้าจริงจังเลยแหละงานเนี้ย โอ้ใต้น้ำแบบลึกมากอะ ช้าเกิน ลมมาทางนี้ครับผม ผมว่าเราเล่นไปยังไงเราก็จะไปเจอไอ้นั่นอย่างเดียวไอ้ปากปีศาจนั่นนะใช่ไหม อ๋อปากปีศาจอยู่นี่ เราไปตรงที่แบบตรงนั้นไง นั่นไง ลมมาทางนี้ครับผม 30 กิโลเมตรผมว่ามันยังช้าไปเรือเราน่าจะหนักเกินไปนะผม เอาแล้วฮะทุกคนงานนี้แหละจะต้องโคตรเร็วอย่างแน่นอน ใบเรือ8ใบ ไม่เร็วให้มันรู้ไป โอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่มันไม่รับลมว่ะ เอาละเอาละคว่ำคว่ำคว่ำโอ้ยเร็วเกินเร็วเกินคว่ำแล้วเฮ้ย เรือล่มเรือล่มเรือล่ม เราจะต้องหันเรือไปตามใบเรือด้วยนะแต่เรือเรา โอ้ใหญ่ไปว่ะทุกคน ดูเหมือนว่าใบเรือเราจะใหญ่ไปนะฮะ ลองเก็บใบเรือก่อนดิ อุ้ยเหมือนเรือมันจะหนักด้วย หันเรือก่อนลองหันเรือก่อน กลางใบเรือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเร็วเร็วนะ เร็วขึ้นนะ โหรู้สึกเหมือนมันเร็วขึ้นนะทุกคน ประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมง What the fuck นี่คือเร็วขึ้นแล้วใช่ไหมโอ้มีปลาวาฬด้วย ยิงปลาวาฬเลย อ้าวไม่โดน ปลาวาฬไปไวมากครับ โอ้ยเรือมันจะจมเลย มันน่าจะหนักเกินฮะ เฮ้ยเรามาถึงไอ้ตรงนั้นอีกแล้วฮัลโหล ไม่จริง <laughs> กูจะเดิน monster แดกแล้วใช่ไหมเนี่ย monster ทะเล โอ้ no ไปแล้วเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว รู้สึกเหมือนเราไม่ได้ไปตามลมแล้วนะฮะตอนนี้ไปตามคลื่นแล้ว อุ้ยชนแล้วชนแล้ว จัดการมัน ยิงแม่งเลย โอ้ยชนชนชนแน่แน่งานนี้ไม่เหลือ เอื้อ เกยติด เอาแล้วไง เรือติด อุ้ยน้ำลง เอ้ยเรือติดเอื้อจมน้ำแล้วเอื้อโหลึกลึกเลย ลึกเลย เก็บใบเรือ เราโดนคลื่นซัดแล้วทุกคน เราติดอยู่ตรงโขดหิน ใต้น้ำลึก เราต้องว่ายน้ำขึ้นไปครับ เราจะโดนซัดแล้วเนี่ย โอเค เราขึ้นมาได้แล้ว เรายังรอดอยู่ฮะทุกคน เรือเราไม่ตามมาล่ะ เรือมันไม่ตามมาดิ บนนี้เลย โอ้เฮือยิงหน้าเรือหายไปเอง โอ้ยเราจะลงไปในเขี้ยวมาแล้วทุกคน เรากำลังจะลงไปในปากมันละ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ ยิง ยิง เอา <laughs> ตีลังกา ยังเว้ยยังเว้ยยังรอดอยู่เว้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ก็เชียร์แล้วไม่ใช่แล้ว โดนแดก โอเคฮะแล้วเราก็มาโผล่ที่เดิมนะฮะ โอเคฮะเอาเป็นว่า part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะโอเคครับเอาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะลาก่อน ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมบ๊ายบาย